เมนคนสวยกับทีมละครเข็มซ่อนปลาย ฐิสาวริฏฐิสา สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันอีกแล้วค่ะกับช่องต้นข้าวแชร์ข่าววันนี้เราจะพามาพบกับกองละคร เข็มซ่อนปลายคอยติดตามชมเป็นกำลังใจให้กับเมนคนสวยน้องฐิสากับละคร เข็มซ่อนปลายทางช่องเจ็ด เอช ดี ด้วยนะคะ
สวยแล้วค่ะ